สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ พบกับแม่หมอไนซ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีกุมในปีพุทธศักราช 2564 นี้จะเป็นอย่างไรเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องของความรัก เรามาดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีกุมหรือผู้ที่เกิดลัคนากุมทุกท่าน ในครึ่งปีแรกเป็นอย่างไร ในครึ่งปีแรกนะคะ ชาวราศีกุม ปัญหาเด่นๆขึ้นมาเลยคือเรื่องของความรัก ความรักอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักนะคะ ใครโสดอยู่ก็ยังคงโสดต่อไป ถ้าใครมีเรื่องของความรักเรื่องของคู่ขึ้นมาเนี่ย ตัวคุณเองอ่ะมักจะโดนทำร้ายนะคะ หัวใจโดนทำร้ายอยู่บ่อยครั้ง แล้วเรื่องความรักของคุณเนี่ย ยิ่งไขว่คว้า ยิ่งมองหา ยิ่งห่างหาย แต่ว่าตัวคุณเองรู้แหละว่าเรื่องความรักเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป บางคนทนเพื่อครอบครัว ทนเพื่อ ความสุขสงบในครอบครัวของตัวเองนะคะ ตัดสินใจยังไม่เด็ดขาดสำหรับเรื่องของความรัก มีความเครียดค่อนข้างสูงปีหน้าเนี่ยค่อนข้างหนักหน่วงอยู่เหมือนกันสำหรับตัวชาวราศีกุมเองนะคะ มีอาการระวังเรื่องของการปวดหัวปวดศีรษะไมเกรน แล้วก็ ตัวคุณเนี่ยเหมือนต้องการรักษาอะไรบางอย่างไว้ ไม่ให้มันหลุดหายไป ตัวคุณเองยังคอยไขว่คว้าหาสิ่งที่ดีเสมอ ถ้าแนะนำว่าก็แนะนำให้ดำเนินชีวิตอย่างมีระเบียบ แล้วก็เดินหน้าอย่าง ไม่ประมาท ประมาทไม่ได้เลยนะคะ แต่ดีเรื่องความรักไม่ค่อยดี แต่ดีเรื่องอะไร ดีเรื่องของการเงินนะคะ มีเงินก้อนเข้ามาจากบุญเก่าที่เคยสั่งสมมาจะได้รับสิ่งของมีค่านะคะ สำหรับชาวราศีกุมทุกท่าน ตัวท่านเองนะคะ ไฟหลังบ้านอาจจะมืดหน่อยไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของตัวคุณเองเนี่ย มันเหมือนแบบต้องกระตุ้นหน่อยอะ มันเบื่อ มันเซ็ง มันเหนื่อย มันหน่ายเหลือเกิน ชาวราศีกุม เป็นอะไรที่ค่อนข้าง หนักหน่อยนะคะ สำหรับปี 64 ครึ่งปีแรก ทำบุญเยอะๆ บุญก็จะส่งผลให้จากหนักกลายเป็นเบา จากเบาเป็นไม่มีนะคะ แล้วตัวของคุณเองเนี่ย มีโอกาสในการเดินทางนะคะ เดินทาง ประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จตัวคุณมีอะไรให้เลือกอีกเยอะแยะ แต่ตัวคุณเองอะยังไม่เลือก แค่นั้นเอง ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ มันยังไม่ดีพอสำหรับตัวคุณเอง โอกาสเข้ามามีไหมมี แต่คุณเลือกที่จะไม่เอาแค่นั้น แล้วคุณเพราะทำไมถึงไม่เอา เพราะคุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อ่ะ แล้วยังกลัวกับการที่จะเดินก้าวไปจากจุดนี้นะคะ ตัวชาวราศีกุมเอง การเงิน ได้เงินเยอะ นะคะ ได้เงินเยอะ ใช้เยอะเหมือนกัน ระวังโดนหลอก เรื่องเงินด้วยนะคะ เรื่องของความรักประคับประคองไปค่ะ ใครที่ยังโสดอยู่ก็ยังโสดอยู่ เจอนะคะ เจอไหม เจอคู่ไหม เจอค่ะ แต่จะเจอจากเพื่อน จากงาน จากคนแนะนำ แต่ตัวคุณก็ยังมีกำแพง ยังไม่ให้ใครเข้ามาได้ง่ายๆนะ เรื่องของความรัก เพราะเมื่อคุณเจอเมื่อไหร่คุณก็จะเจอรักที่แบบว่า อุ๊ย ฉันหลงมาก ฉันรักมากกับบุคคลคนนี้ ความรักจะเป็นแบบนั้นนะคะ งานดีไม่มีปัญหา สรุปโดยรวมนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงปี 2564 นี้ ก็เป็นช่วงที่แม่หมอแนะนำให้เรื่องของการทำบุญหน่อยนะ เพราะว่าผลบุญกำลังจะส่งผลตอบแทนกับตัวเราเอง การทำบุญไม่จำเป็นต้องทำที่วัด ไม่ว่าจะทำทานช่วยเหลือคนนั่นก็คือบุญเช่นเดียวกันเนาะ เอาละค่ะ อาจจะต้องละวางเรื่องของอาการคิดมาก เพราะว่าค่อนข้างวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่ง น่าปวดหัวมากๆนะคะ สำหรับในปี 64 นี้ ก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จ แล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับชาวราศีกุมทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดี